วันนี้นะครับทาง Neolution นะฮะส่งของมาให้ชิ้นหนึ่งนะครับ กล่องใหญ่มากๆ เขาบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่ดีไซน์แบบ cutest cutest นะฮะส่งตรงมาจากยี่ห้อ Autofull นะครับผมจากประเทศจีนเลย เขาบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่ดีไซน์มาสำหรับงานแข่ง League of Legends Pro League ประจำปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ ชื่อ Product เนี่ยเขาคือเป็น Gaming Chair นะฮะที่เขาบอกว่าเป็น Bunny Cutest Design หวานแหววน่ารักนะครับ ทาง Neolution เนี่ยเขาเห็นว่า GamingDose เนี่ยเป็นบุคลิกน่าทนุถนอมน่ารักนะครับผมตามหน้าตาตามบุคลิกของเราเลย เขาก็เลยส่งเก้าอี้ดีไซน์หวานแหววมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหวานแหววจริงไหมเหมาะสมกับหน้าตาผมหรือเปล่า บอกได้เลยว่าเหมาะสมแน่นอนไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Autofull AF-055 ตัวนี้เลยฮะ ขึ้นชื่อว่าเป็น Cute Bunny Fluffy แล้วเนี่ย สีมันก็ต้องเป็นสีเดียวกับสีกระต่ายน้อยน่ารักนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นหลักเลย แล้วก็จะมีความมีสีขาวแทรกเข้ามาอยู่ตามตั้งขอบตามแขนนะฮะ ก็จะเป็นสีขาวตัดเลี่ยนไป แล้วก็จะมีสีดำแซมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงโลโก้นะฮะโลโก้ของ Autofull เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำอัศวินหน้าเกรงขามนะครับ เข้ามาอยู่ในกระต่ายน้อยน่ารักน่ารักโดยรวมนะครับ แล้วก็จะมีตรงวัสดุต่างๆนะครับ เช่นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ตรงป้ายนะครับ ก็ยังเป็นสีดำอยู่ด้วยได้ว่าเป็นการเอาสีดำเข้ามาแทรกแก้เลี่ยนนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับใครนะครับที่กำลังจัดบ้านหรือว่า แต่งห้องเล่นเกม จัดโต๊ะสำหรับ stream เกมเล่นเกมนะครับ ไปในทางสีห้องขาวๆโทนขาวๆโทนหวานแหววนะฮะ ก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบโทนนั้นมากกว่านะครับ สำหรับภายนอกของเก้าอี้นะครับก็จะเป็นสไตล์โฉบเฉี่ยว gaming แบบเดียวกับที่ Autofull เขาทำมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนสีจากสีดำ gaming ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมาเป็นสีชมพูหวานแหวว fluffy แบบนี้นั่นเองนะฮะซึ่งสรุปได้ว่าก็ยังเป็นเก้าอี้ gaming ที่เป็น gaming พันธุ์แท้อยู่นะฮะไม่ได้เป็นการลด scale downgrade ลงมาไม่ได้ลดขนาดลงมาด้วยนะฮะสำหรับความกว้างของเก้าอี้ตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่ 70 เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ความสูงสูงสุดของตัวเก้าอี้เนี่ยจะอยู่ที่ 133 เซนติเมตรเลยแล้วก็เบาะรองนั่งนะครับที่หลายคนจะเน้นเป็นหลักๆเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจัดมาเต็มๆเลยนะฮะกว้างนะครับ55 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ยาวถึง 49 เซนติเมตรบอกเลยว่านั่งได้สบายเดี๋ยวผมจะลงไปนั่งให้ดู นี่ ผมที่สูง 180 นะครับก็สามารถนั่งตัวนี้ได้สบายๆนะครับไม่ได้มีความอึดอัดเลยนะฮะ สำหรับโครงสร้างของตัว AF055 ตัวนี้นะครับเก้าอี้ Autofull สุดน่ารักตัวนี้นะฮะทำมาจากเหล็กที่แข็งแรงนะครับก็คือถือว่าเป็นมาตรฐานของเก้าอี้ gaming เลยเนาะก็เป็นโครงเหล็กนะครับรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีอายุการใช้งานเนี่ย3 ปีเป็นอย่างน้อยเลยเรียกได้ว่าใช้กันไปเลยยาวๆ 3 ปีนะครับและก็สำหรับส่วนของล้อนะครับล้อเนี่ยจะใช้เป็นวัสดุที่เป็น Soft PU ทำให้ไม่มีเสียงเวลาเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ สำหรับวัสดุที่ใช้ทำเบาะของตัวนี้นะครับทำมาจากหนัง PU เกรดดีนะฮะทำให้เวลานั่งเนี่ยรู้สึกสบายนะครับคงทนแล้วก็ยังสามารถทำความสะอาดได้ดีมากๆนะฮะเช่นเวลานั่งไปนานๆแล้วมีเหงื่อหรือว่า ทำน้ำทำอาหารหกใส่นะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆไม่มีการซึมเข้าไปนะครับสำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของเก้าอี้ gaming ในสมัยนี้เลยนะฮะก็คือครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น arm rest ที่ปรับเอียงออกมาได้นะฮะนี่จะปรับเข้าไปได้หรือว่าจะปรับสูงปรับต่ำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีส่วนประกอบสุดพิเศษแถมมาให้ด้วยนั่นก็คือเป็นแบบว่าผ้าหุ้มนะขนกระต่ายน้อยคือเขาไม่น่าจะทำมาจากขนกระต่ายจริงๆนะฮะแต่ว่าก็ให้เป็น feel ของการแบบว่านั่งแล้วมีความนุ่มนะฮะแต่ว่าไอตัววัสดุตัวผ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแบบว่า เปื้อนง่ายนิดนึงนะฮะมีความเก็บฝุ่นนะฮะในด้านการปรับเอนนะครับเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าปรับเอนได้มากที่สุดที่ 155 องศาเรียกได้ว่าแบบนี่180 ก็คือนี่ใช่ไหม155 ก็จะประมาณนี้ก็ งีบนอนไปได้เลยนะครับเล่นเกมนานๆ stream เกมนานๆก็รู้สึกเหนื่อยก็นอนไปได้เลยนะครับแล้วก็ทาง Autofull เนี่ยเขายังมีได้ทำไกด์ออกมาด้วยเป็นไกด์สำหรับแนะนำว่าปรับองศาเท่านี้จะเหมาะกับการดูหนังปรับองศาเท่านี้จะเหมาะสำหรับการพักผ่อนปรับองศาเท่านี้จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมก็เรียกได้ว่าเขาคิดมาแล้วนะฮะว่าปรับแบบไหนจะเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะฮะความเป็นกระต่ายที่ทาง Autofull AF-055 ตัวนี้เนี่ยเขามีมาให้นะเรียกได้ว่าครบถ้วนของความเป็นกระต่ายน้อยจริงๆนี่ผมหมุนให้ดูเลย หางนะฮะหางกระต่ายน่ารักปุกปุยนะครับเป็นแบบว่าเอามาให้นะฮะใครจะไปห้อยตรงไหนก็ได้แต่ว่าเมื่อหันมาแล้วนี่เวลาใครมาบ้านนะฮะเวลาเพื่อนมาบ้านเฮ้ยเราจะโชว์ความเป็นกระต่ายก็หมุนเก้าอี้มาให้ดูนี่มีหางนี่ นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับหลายคนเห็นกันดีนะฮะนี่หูกระต่ายบันนี่นะฮะที่แบบโอ้โหนั่งแล้วมีความเป็นกระต่ายน้อยน่ารักเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับถอดออกมาใส่ได้ด้วยแต่ผมอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับกระต่ายเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะให้อยู่บนเก้าอี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาลองนั่งจริงกันบ้างนะครับสำหรับการนั่งทดสอบมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับก็ค้นพบว่ามันเป็นเก้าอี้ที่ให้ความรู้สึก น่าสนใจนะฮะน่าสนใจก็คือบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีความสูงประมาณ 180 เซนติเมตรเรียกได้ว่าเป็นคนสันหลังยาวคนหนึ่งเลยนะฮะก็พอนั่งแล้วเนี่ยทางเบาะที่มีมาให้นะฮะเป็นเบาะรองหลังด้านล่างนะครับก็ถือว่าเข้า support ที่ตรงหลังเลยนะครับเมื่อนั่งเอนไปนะครับแล้วก็แต่ว่าทางตรงเบาะรองคออาจจะมีความ ต่ำลงไปบ้างนะฮะอาจจะต้องมีการหยิบขึ้นมารองเพื่อรองคอนะครับแต่ว่าพอมันมาล็อกที่คอแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่านั่งแล้วสบายนะฮะนี่ก็ นี่หมุนให้ดูเลย พอดีนะฮะสูง180ประมาณ180นะฮะก็นั่งได้เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับนั่นปรับนี่ได้เยอะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น arm rest ที่ได้พูดไปนะครับนี่เราจะ ปรับให้ต่ำนะฮะ เหมาะกับเล่นได้เกมทุกแนวเลยเหมาะกับจะใช้จอยหรือว่าจะวางนี้ก็ได้นะฮะปรับขึ้นมาข้างเดียวสองข้างจะวางจะใช้ iPad iPhone เล่นเกมมือถือได้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับฟังก์ชันการปรับเอนของ Autofull AF-055 เนี่ยก็ทำให้ไม่ว่าจะทำงานดูหนังพักผ่อนนะครับเก้าอี้ตัวนี้นี่ก็ปรับเอนได้ทุกระดับองศาเลยโดยเรานะครับทดลองนั่งทำงานบนเก้าอี้ตัวนี้ยาวนาน 8 ชั่วโมงต่อด้วยการพักผ่อนหลังจากนั้นอีก 2 ชั่วโมงก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยล้าเลยนะครับถือว่าสอบผ่านในฐานะเก้าอี้เกมมิ่งเลย Autofull 055 นะครับถือได้ว่าโดดเด่นมากๆในเรื่องของดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์นะครับมีความเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก Fluffy Super Cute Bunny นะฮะใครที่กำลังแต่งบ้านจัดโต๊ะคอม gaming หรือว่าจะสตรีมเมอร์ไปในแนวทางที่แบบว่าสวยหวานน่ารักน่ารักนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายทุกเพศทุกวัยได้หมดเลยใครที่สนใจนะครับไปสั่งซื้อกันได้กับ Autofull Thailand นะครับได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ